หนู ตกแล้ว
โหล
ตกแล้วตกแล้ว
ตู้
ครับ
ได้กี่ตัวแล้ว
นี่ไงโดนแล้วตัวแรก ก่อนวิ่ง วิว โดนแล้ว รู้ วิ่งดิ รู้ติดหน่อยเดียวเอง ยกไม่ได้
ได้แล้ว
ได้เร็ว กัดเร็ว ติดหน่อยเดียวเอง ติดขอเดียวเองอะ
แสดงว่าได้แล้ว
นี่ไงได้ตัวไง ได้ตัวแล้ว
ตัวใหญ่ไหม
3 ขีด 4 ขีดได้อยู่ เจ กดวางให้ด้วย ใส่น้ำไหม กูนึกว่าโดนปลาบึกกันแล้วไอ้ถวายแล้ว
ทำแกง
ลบลบลบ
เก็บ
ลงน้ำดิ เฮ้ยลื่นลื่น
อืม
เยอะไปปะวะ ระวังหลังนะเว้ย กูเกลียดไปโรงพยาบาลแต่เช้า โอ้ยหลุดไอ้เหี้ย เอ้ยหลุดเฉยเอ้ยโห กัดอีกแล้ว
ปลาสบึกหรือเปล่า
ช่อนเว้ย
ปลาสบึก ปลาช่อนนี่หว่า
ขึ้นก็ยาก
ปลาสบึก ปลาช่อน
อะไร วิ่งอยู่ฝูงนู่นน่ะ ฝูงใหญ่ ยกอยู่เอ้ยทำไมมันสายมันยึกยึกวะ <laughs> อุ้ยตัวใหญ่กว่าก่อน เอาไปเหยื่อ
มันเหลือ
กัดหัวเลยเว้ย เอาใช่ไหม เนี่ยตีไปก่อน ปลดปลาก่อน ตีระวังระวังหน่อยนะ กอให้ขูดกับพื้นมาเลย จ็อกเกอร์ตนวด จ็อกเกอร์ อุ้ยเหี้ยลื่น ปลาใหญ่ไม่เอา ก่อช้าช้า ช้าๆเลย อุ้ยคุดคุดคุด เอ้ยออกแล้วเว้ย โอ้ยจม <laughs> โอ้ติดนิดเดียวเองอะ โอ้ยมันไล่กินเหยื่ออยู่นี่หว่า สะบัดออกมาเต็มเลย หอยเยอะ ดึงมันให้มันขาดไปเลย บอกว่าอย่าไปจับสายจับเชือกกระดึง มันเป็นเชือกหรือไม้ เออก็หักมันออกไปสิ เฮ้ยปลามันกัดด้วยนะ จับเชือกจับไม้ เออดึง เออแย่แหละ ปลดเอาทีเนี้ย เอ้ยมันใช่เปล่า เฮ้ยมันหนักจังอะ เหรอ ช่อนเปล่าวะ ยี่มันหนักอึ้งเลยอะ ปลานิล3 โลเปล่า อุ้ยช่อนด้วยวะ ช่อน โอ้ยแมงอมมิดอะโจ๊กเกอร์อะ <laughs> โจ๊กเกอร์ทั้งตัวมันอมมิดเลยอะ โอเค ทำไงอะทีเนี้ย <laughs> ที่หายไปทั้งตัวโจ๊กเกอร์ <laughs> ขอปลดก่อนลึกเหลือเกิน ปลดยังไงอะทีเนี้ย <laughs> จะปลดยังไงไอ้เหยื่อลงคอไปแล้ว
โอ้ยตายแล้วนี่นะครับ ตีเหยื่อปลอมนะครับ นี่นะส่วนไซส์นี้น่าจะโลนึงนะครับ นี่นะโอเคครับขอบคุณครับ นี่นะครับ กินเข้าไปในปากเลยนะนี่นะ ครับ